รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปอาจมีภาพและหาเสียงที่ไม่เหมาะสมผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำนะครับ ขอบคุณเด็กๆเหล่านี้ที่วาด fan art มาให้ด้วยนะครับ ว้าว มีแจ็คกี้ชานด้วยว่ะ ชอบ <laughs> episode นี้จากคุณอาทิตย์จิรวัฒน์พงษานะครับ ขอมาเรื่อง tegu โอเคครับ จัดไปครับ tegu ก็ tegu ถ้าพูดถึงตัวเงินตัวทองแล้วเพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่าต่างชาตินั้นก็มีตัวเงินตัวทองประจำบ้านเขาเหมือนกันนะครับ แต่ที่บ้านเขาไม่ใช่เรียกว่าตัวเงินตัวทองนะมันคือ tegu ซึ่งไอ้เจ้าพวกนี้นั่นขึ้นชื่อว่าเป็นกิ้งก่าที่ฉลาดพอๆกับสุนัขเลยทีเดียวนะครับ และใน episode นี้พวกเราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องเจ้า tegu กันนะครับ และนี่คือรายการวิชาเกินสัตว์โลก season สอง
I'm semi, I stay automatic. Money add then multiply. I call it mathematics.
お前はもう死んでいる。何？
มันจะรอดไหมว่าคนถ่ายเนี่ย <laughs> ถ้าพูดถึงเจ้ากิ้งก่ายักษ์ที่ไวรัลในอินเทอร์เน็ตสำหรับคนเลี้ยงแล้ว ก็คงจะหนีไปไม่พ้นกับเจ้ากิ้งก่ายักษ์ tegu ไปเลยใช่ไหมล่ะครับ เหตุผลนั่นก็คงจะเป็นเพราะว่าพวกมันเป็นกิ้งก่าที่มีความเชื่อง ชิล สีสันสวยงาม แถมยังน่ารักอีกต่างหากสำหรับบางคนนะ
Oh, that's hot. That's hot.
เอ้ย พี่วิลสมิธกูโรคจิตนะเนี่ย เอาจริงๆแล้วในสมัยนี้นั้น tegu ก็เป็นสัตว์ที่มีผู้คนรู้จักอย่างล้นหลาม แล้วก็เป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายเลยนะครับสำหรับวงการสัตว์แปลกที่ชอบเลี้ยงเลี้ยงกัน โดยพวกมันก็ถือว่าเป็นกิ้งก่าที่สามารถปรับตัวอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ และสายพันธุ์ที่นิยมเลี้ยงกันส่วนใหญ่แล้วก็คือ Argentine Black and White Tegu นะครับ รูปร่างลักษณะทั่วไปก็อย่างที่เห็นนะครับ ตัวอ้วนกลมรูปร่างคล้ายกับตอร์ปิโดมีดวงตากลมกว้างใสๆแล้วก็มีหนวดมีหูอันนั้นมันสิงโตทะเลแล้วไหมคลิปนี้เขาให้พูดถึง tegu เออโทษครับโทษครับ tegu นั้นถือว่าเป็นกิ้งก่าที่มีความมหัศจรรย์เอามากๆเลยนะครับ tegu ในตัวโตเต็มวัยนั้นในช่วงฤดูผสมพันธุ์พวกมันสามารถเพิ่มอุณหภูมิร่างกายของตัวเองให้เกือบเท่ากับนกหรือว่าสัตว์เลือดอุ่นตัวเล็กๆเลยด้วยซ้ำนะครับพวกมันก็เลยได้ฉายาว่าเป็นกิ้งก่าเลือดอุ่นนะครับแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้อุ่นขนาดนั้นนะ tegu นั้นเป็นกิ้งก่าที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศแถบอเมริกาใต้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปารากวัย อาร์เจนตินา บราซิล หรือว่าโบลิเวีย และสถานที่หรือว่าบริเวณอาณาเขตที่มักจะพบพวกมันก็มักจะเป็นที่ใกล้แหล่งน้ำนะครับ และในบางครั้งก็พบว่าพวกมันนั้นสามารถปรับตัวเองให้อยู่ร่วมกับชุมชนของมนุษย์ได้นะครับ โดยการหาคุ้ยขยะกินตามข้างทาง โอ้ ชัดเลยนิสัยคุ้นๆเหมือนกับเหี้ยบ้านเราเลยนะครับ แต่ถึงแม้ว่านิสัยจะคล้ายๆกันแต่ว่าเจ้ากิ้งก่าพวกนี้เป็นคนละประเภทนะครับโดยตัวเหี้ยบ้านเรานั้นจะเป็นกิ้งก่าประเภทมอนิเตอร์ส่วนเจ้าเตกูนั้นเขาเรียกว่าซาวาเตอร์และที่เรียกว่าซาวาเตอร์เพราะจริงๆแล้วพวกมันนั้นสามารถพบได้ในซาวาน่าด้วยนะครับและไม่เพียงแค่นั้นนะครับลักษณะของพวกมันยังต่างจากเหี้ยบ้านเราอีกด้วยนะครับก็คือคอที่สั้นและก็หัวที่ใหญ่กว่าและที่เห็นคางอุ้มๆอยู่ตัวนี้ก็คือตัวผู้นะครับปกติแล้วในธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นเตกูสายพันธุ์ไหนนั้นตัวผู้ก็จะมีขนาดใหญ่กว่าตัวเมียนะครับโดยเตกูตัวโตเต็มวัยนั้นสามารถยาวได้เป็นเมตรเลยทีเดียวนะครับเมตรกว่าด้วยซ้ำเตกูในธรรมชาตินั้นไม่ได้มีนิสัยเป็นมิตรเหมือนกับเตกูที่เลี้ยงในบ้านหรอกนะครับในเวลาที่พวกมันรู้สึกถึงอันตรายหรือว่าถูกคุกคามพวกมันก็จะโก่งตัวขึ้นขู่และพวกมันก็จะอ้าปากใส่นะครับถ้าถึงเวลาจวนตัวจริงๆแล้วเตกูนั้นก็สามารถที่จะวิ่งกระโจนเข้าใส่และก็กัดอย่างรุนแรงได้เลยทีเดียวนะครับดูตัวอย่างอย่างผู้ชายคนนี้เข้าใกล้เกินไปแล้วนะใกล้เกินไปแล้วนะเฮ้ยอู้ยยายเดี๋ยวก็ได้เลือดหรอกนี่เรื่องซีเรียสนะครับเพราะว่าเตกูตัวโตเต็มวัยตัวหนึ่งนั้นสามารถกัดได้แรงกว่าหมาพิทบูเลยด้วยซ้ำนะครับโดยมีนักวิทยาศาสตร์ได้ทำการวิจัยเรื่องแรงกัดของเตกูพบว่าพวกมันสามารถกัดและบดขยี้ได้ถึงสามร้อยปอนด์ต่อหนึ่งครั้งเลยทีเดียวและไม่ใช่แค่แรงกัดนะครับรู้สึกว่าท่าไม้ตายของมันก็คือวิ่งกระโจนเข้าใส่ด้วยสองขานะครับและถึงแม้ว่าจะเป็นระยะทางแค่สั้นๆแต่ก็ทำให้ขนลุกซู่เลยทีเดียว แล้วก็ยังมีทักษะที่คล้ายๆกับกิ้งก่าสายพันธุ์อื่นนะครับก็คือพวกมันนั้นสามารถเสียสละหางของตัวเองให้หลุดออกไปได้แต่ที่งอกใหม่ก็ไม่สวยเหมือนเดิมแล้วนะครับในธรรมชาตินั้นเตกูถือว่าเป็นนักล่าที่เก่งกาจพอสมควรเลยทีเดียวนะครับโดยเจ้าพวกนี้นั้นมีชื่อเสียงในเรื่องของการขโมยกินไข่จระเข้หรือขโมยกินไข่นกนะครับปัจจุบันนั้นเตกูไม่ได้อยู่แต่ในอเมริกาใต้นะครับเพราะว่าเนื่องจากความนิยมในอุตสาหกรรมสัตว์เลี้ยงจึงทำให้ไอ้เจ้าพวกนี้นั้นถูกขายและนำไปเป็นสัตว์เลี้ยงทั่วโลกเลยนะครับแค่เฉพาะในอเมริกานั้นก็นำเข้าปีหนึ่งหลายแสนตัวเลยทีเดียวนะครับสำหรับเตกูและหลังจากนั้นมีบางตัวที่มันหลุดออกไปนอกจากสถานที่เลี้ยงกลายเป็น alien species ไปอีกนะครับโดยเฉพาะรัฐฟลอริดาปัจจุบันนี้ประสบปัญหาพอสมควรเลยนะครับเพราะว่า alligator พื้นเมืองนั้นถูกขโมยกินไข่หมดหืมไอ้อ้วนเอ้ย เอาจริงๆแล้วเจ้าเตกูพวกนี้นั้นพวกมันเป็นกิ้งก่าที่กินได้ทั้งพืชแล้วก็สัตว์นะครับพูดง่ายๆว่าอะไรก็ช่างสวาปามได้หมดนะนะ สุดยอดไปเลยดูอย่างพี่เตกูตัวนี้โอ้โห หัวใจไก่เพียบเลยนะครับอืมจะกินไหมอ้าวทำไมดันออกวะเฮ้ย เฮ้ยทำไมดันออกงั้นน่ะ <laughs> โอ้เทศกาลกินเจเหรอลูก <laughs> เออฮาดีว่ะปัจจุบันนั้นถือว่าเตกูเป็นกิ้งก่าที่ได้รับความนิยมนำมาเป็นสัตว์เลี้ยงเป็นอย่างมากเลยนะครับและพฤติกรรมกับไลฟ์สไตล์ของพวกมันนั้นเปลี่ยนไปอย่างมากเลยจากเตกูในธรรมชาติจากที่เป็นสัตว์ดุร้ายแต่ปัจจุบันนี้กลายเป็นเหมือนแมวเหมือนหมาเลี้ยงในบ้านแล้วนะครับ <laughs> ก็อย่างที่บอกนะครับว่าไอ้เจ้าพวกนี้นั้นฉลาดพอๆกับหมาเลยสามารถฝึกทำให้เชื่องและอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้ที่จริงก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับอยู่ร่วมกับมนุษย์ก็แค่กินนอนกินนอนอย่างเดียว <laughs> เตกูนั้นเป็นกิ้งก่าที่เมื่อโตเต็มวัยแล้วพวกมันจะมีขนาดลำตัวที่ใหญ่มากๆเลยนะครับดังนั้นการเลี้ยงพวกนี้นั้นก็ถือว่าจะต้องมีพื้นที่พอสมควรเลยทีเดียวเพราะว่าถ้าพื้นที่เลี้ยงไม่พอนั้นก็จะเป็นแบบในคลิปนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านใหม่นะลูกเป็นไงน่าอยู่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น โอ้อย่างนี้เขาเรียกก่อกบฏนะเนี่ย โอ้ยไร้สาระอีกแล้วอะไรของกูเนี่ย เตกูในที่เลี้ยงนั้นสามารถมีอายุยืนได้ถึงยี่สิบกว่าปีเลยทีเดียวนะครับถ้าเลี้ยงดีๆนะโอ้พี่ก็ฟัดรองเท้าเป็นหมาไปได้โถแน่ยังไม่เลิกยังไม่เลิกทำตัวเป็นหมาอีกปกติแล้วเตกูในธรรมชาตินั้นมักจะจำศีลในช่วงของฤดูใบไม้ร่วงนะครับก็ประมาณหน้าหนาวนั่นแหละเนาะแต่เอาจริงๆแล้วพวกมันไม่ได้จำศีล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนสัตว์ชนิดอื่นๆหรอกนะครับบางครั้งก็มีการออกมายืดเส้นยืดสายบ้างและในช่วงนั้นพวกมันก็จะกินอาหารและก็เคลื่อนไหวน้อยลงนะครับเป็นเรื่องปกติสำหรับเตกูที่โตเต็มวัยแล้วหลังจากที่พวกมันจำศีลประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์พวกมันก็จะกระปี้กระเป๋าแล้วก็จะหาตัวเมียมาปี้นะครับก็คือช่วงฤดูผสมพันธุ์หลังจากจำศีลนั่นเองเตกูน่าจะเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ก็ต่อเมื่ออายุประมาณปีกว่าสองปีนะครับและเมื่อตัวเมียได้รับน้ำเชื้อจากตัวผู้แล้วตัวเมียก็จะหาขุดโพรงเพื่อวางไข่นะครับโดยในการวางไข่ครั้งหนึ่งนั้นอาจจะมากถึงสามสิบห้าฟองเลยทีเดียวนะครับและนี่ก็คือภาพของ Black and White tegu วัยละอ่อนนะครับโดยในวัยเด็กแรกเกิดนั้นพวกมันจะมีหัวเขียวๆหน่อยน่ารักไปอีกแบบอย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับว่าปัจจุบันนี้เตกูเป็นสัตว์เลี้ยงที่ได้รับความนิยมเลี้ยงเหมือนแมวเหมือนหมาในบ้านเลยด้วยซ้ำนะครับโดยสายพันธุ์ของเตกูที่นิยมในปัจจุบันนี้ก็มีหลักๆอยู่สามสายพันธุ์นะครับสายพันธุ์ที่นิยมที่สุดก็เห็นจะเป็นเจ้า Black and White tegu ที่เราเห็นกันบ่อยๆในคลิปวิดีโอนั่นแหละครับด้วยความเชื่องความน่ารักของเตกูนั้น <laughs> พูดได้ง่ายๆเลยว่าสุดยอดเลยนะครับแอดยังอยากเลี้ยงเลยส่วนเจ้ายักษ์ใหญ่นี่ก็คือ Red tegu นะครับเป็นเตกูที่ตัวใหญ่ที่สุดไอ้เจ้าตัวนี้นั้นพบได้มากในประเทศอาร์เจนตินานะครับหมายถึงในธรรมชาตินะส่วนอีกตัวนั้นก็คือ Black and Gold tegu นะครับไอตัวนี้ดุที่สุดนะแต่ไม่ได้ใหญ่ที่สุดนะครับเจ้าตัวนี้พบมากในธรรมชาติที่ประเทศโคลัมเบียนะครับปัจจุบันนั้นเตกูได้เป็นกิ้งก่าที่ถูกนำมาเลี้ยงและพัฒนาสีให้มีความหลากหลายยิ่งขึ้นเพื่อเพิ่มมูลค่าในทางการค้านะครับอย่างเจ้าตัวที่เห็นนี้ก็คือ Black and White tegu ที่มีสีขาวเยอะผิดปกตินะครับแต่มันก็สวยไปอีกแบบนะครับแล้วก็ราคาแพงมากด้วย <laughs> อยากได้แต่เมียไม่ยอมซื้อให้ เอาเป็นว่าถ้าใครที่คิดอยากจะซื้อเตกูพวกนี้มาเลี้ยงนั้นก็ควรจะศึกษาข้อมูลไว้กันหน่อยนะครับเพราะว่าเจ้าสัตว์พวกนี้นั้นก็ต้องการการดูแลเป็นอย่างมากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะต้องเอาไปอาบน้ำเอาไปตากแดดไหนตัวเมียยังจะไข่ค้างอีกโอ้หลายเรื่องนะครับแล้วก็นั่นนะนะไม่ใช่ซื้อมาเลี้ยงทิ้งเลี้ยงขว้างพอโตไม่รับผิดชอบก็เอาไปปล่อยตามธรรมชาติกลายเป็น alien species อีกก็ซวยสัตว์พื้นเมืองไปอีกนะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้นั่นปรับตัวเก่งมากๆและสามารถเอาตัวรอดได้อย่างสุดยอดเลยแถมอายุพวกมันยังยืนเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ ปีได้อีกต่างหากนะครับยังไงก็คิดดีๆนะก่อนจะเอามาเลี้ยงอ่ะตัวหลายตังค์เลยด้วยนี่เหมือนกูบ่นตัวเองไงไม่รู้อ่ะ <laughs> เมียยังไม่ให้ซื้อก็อด และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้รายการวิชาเกินสัตว์โลกของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวิชาเกินสัตว์โลกตอนหน้าจะทำเกี่ยวกับเรื่องตัวอะไรนั้นติดตามชมด้วยนะครับ
承太郎。
ディオ。
ほう、向かってくるのか。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。
近づかなきゃてめえをぶちのめせないんでな。
ほほう。では十分近づくがよい。ダムダムダム。
มึงก็เอาเข้าเรื่องโจโจ้จนได้เนาะ